ครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่สนาม DMK ARENA นะครับดอนเมืองนะครับจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับที่นี่เป็นสนามในร่มนะครับ2สนามนะครับขนาด 25x40 นะครับสนามเนี่ย ติดตั้งมาแล้วนะครับประมาณ3ปีนะครับก็ความสมบูรณ์ของสนามต้องบอกว่าสุดๆครับที่นี่ดูแลสนามดีมากกลุ่มลูกค้าของที่นี่จะเป็นกลุ่มในเรื่องของ Academy นะครับแล้วก็มีสนามเช่าแล้วมีแข่งเล็กน้อยนะครับครับผมวันนี้ก็จัดการดูแลตามโปรแกรมของบริษัททีมเทิร์ฟนะครับไม่มีงานซ่อมใดๆทั้งสิ้นนะครับยกเว้นงานซ่อมตะข่ายนะครับแล้วก็มีงานปัดฟูสนามที่ตามโปรแกรมของบริษัทนะครับ ปั่นสนามโรยเม็ดยางเพิ่มในจุดที่ใช้งานหนักๆนะครับ แล้วก็มีการซ่อมตะข่ายโกนะครับลูกค้าจริงโกลูกค้าซื้อเองนะครับแต่ว่าเราก็มาจัดการให้ครับมาช่วยครับ มาช่วยมาดูแลครับให้ลูกค้า สบายใจต้องพูดอย่างนี้นะให้ลูกค้าสบายใจรับลูกค้าได้อย่างมีความสุขไม่ต้องกังวลเรื่องนู้นเรื่องนี้นะครับว่าตะข่ายขาดอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็นี่ฮะทีมงานก็นี่ฮะจัดการดูแลซ่อมตะข่ายให้ลูกค้านะครับนี่ข้างหลัง นะครับ ลูกค้ารับลูกค้ารับ ลูกค้าที่จะมาเช่าสนามบอลได้อย่างสบายใจต้องพูดอย่างนี้ นะครับก็ นะฮะดูกันไปนะครับฮะฝากติดตามด้วยนะครับ ก็ วันนี้ก็ขอตัวไปทำงานก่อนนะครับขอบคุณครับ